โอ้ย
ลูกชายปอก ปอกบะหมี่
อืมแข็งไปเลย
นะ
ยังสุกดีเลย
กรอบนะ มันมีอยู่กับน้ำใน แม่นบ่ล่ะลูก แบบนี้คนเป็นเบาหวานกินได้อยู่กินได้แน่นอน <laughs> มันคือเป็นเปียงจังซี่
ข้างเลย
ค่ะมันก็บ่อันนี้ มันค่าบังใดล่ะ
อ๋อ
อ้าว
จริง
ขาดเบิดเสียน้ำมัน เอาใกล้ๆ
อายมันสุดไต่จะสิดึงวะ
เออ แม่น ข้าว่าท่านสุดไต่
ซ้ำแบบ ดึงไอ้เชือกแบบมัดเสาไว้ครับ
อืม
แล้วก็บ่ผูกออกจักเทื่อแล้วก็ดึงอยู่นั่นน่ะ
เปิดแฟลชมันอันนี้เหลื่อมตา อีพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่อยู่ถือ มุนครับ สรุปมุน
อันนี้ถุงมือซักไว้ล่ะ อืม มันแม่นบ่ล่ะลูก
อุ้ย
นั่นขัวออก
รู้น่ะสิใหญ่นะมันน่าจะโค้ง
เออ
อือ
มันบ่สุดโอ้ยก็มันบ่ถนัดก็เบิ่งอยู่ แทบสินอนปอกเอาเลย อืมเอื้อน
เอื้อคู่
มันเป็นอิหยังทุเรียนพันธุ์หยังก็บ่ฮู้ดอก <laughs> มันมีตีแหลกเบิด
นาทีไว้อยู่นำเด้อ
<laughs> ให้ต้องไปถามพ่อค้าขายทุเรียนน่ะเท่ เออต้องไปถามน่าเท่ น่าเท่ก็กรีดจนว่านี่หัวซักหัวขอด
นาทีไว้ขายอันเดียวกันเลย
อืม เออ เออ แบะออก อืม ต้องถามนาเทนาเทปอกแล้วเป็นจังซี่บ่ ปานนั้นสิไปเป็นพ่อค้าขายทุเรียนกับนาเท
เจือ
อือ <laughs> หัวจริง
แกงกับแกะ
โอ้ยตาย อื เอา หมุนไป โอ้ออกอยู่นั่งอยู่นี่ตั้งแต่กี้หุ่นตะลูดไปหอดพุ่นละ อืม
ถามเด้อลูกค้ายังไง
อืมอืม <laughs> มันเป็นจังไดเยอะ <laughs> ต้องงิกงอเลย <laughs> อุ้ยบ่แม่นจังซั่นเด้ลูกไก่เขาเอาแต่อันนี้มันอันนี้แซะผู้มันออกซื่อๆเออคันสิไป จังซั่นก็บ่ได้
มันเหนียวเนาะ
อืมเอามีดกรีดๆ เออ เอาทำนี้แล้ว
สิออกเนาะ
อืมแต่รอลุ้น แล้วยังลูก
ไปแล้วครับ เรือ
อืมปอกทุเรียนหน่วยหนึ่ง
ลูกเดียว
โอ้ยผลงาน
เรือสองเรือสอง
อะละอะลาย <laughs> อืมยังกินหย่อนอยู่ สุดยอด อืม โอ้ยบ่แม่นเสือน้ำมันขาดเบิดแล้วติ